ภัยพิบัติทางธรรมชาติตอน ก้อนน้ำแข็งร่วงหล่นจากฟากฟ้า
เป็นโรคกระเพาะอีกแล้วล่ะสิปกป้อง
นิดหน่อยนะไม่เป็นไรมาก
นี่เห็นไหมว่าอิงฟ้าเป็นห่วงนายนะ กินข้าวให้ตรงเวลาด้วย
ลมมาจากไหนเนี่ยพัดแรงมาก
นั่นสิ ฝนลงเม็ดแล้วด้วย รีบวิ่งไปหาที่หลบฝนกันเถอะ
โน่น เข้าไปหลบในศาลารอรถกันเถอะ ไม่งั้นเปียกกันหมดแน่
ไหวไหมปกป้อง
ไหวไหว รีบไปกันเถอะ ฝนตกลมแรงเชียว
ถือว่าโชคดีนะที่ยังมีที่ให้หลบ
ว้าย
เว้ย เสียงอะไรนะ
แย่แล้วพวกเรา นี่มันลูกเห็บตกนี่นะ
ลูกเห็บตก
มันคืออะไรเหรอลูกเห็บตกเนี่ย
เอาไว้จะค้นหาข้อมูลให้นะ แต่ตอนนี้เราต้องเอาตัวรอดจากลูกเห็บตกนี่ก่อน ดูสิ กระเด็นมาทางนี้ด้วย ถ้าลูกเห็บตกลงมาเมื่อไหร่ อย่างแรกเลย ต้องรีบเข้าไปหลบอยู่ในที่ที่มีหลังคาแข็งแรง มั่นคง ปลอดภัย โดยห้ามอยู่ใกล้กับประตูและหน้าต่างที่เป็นกระจกเด็ดขาด เพราะกระจกอาจจะแตกเป็นอันตรายได้นอกจากนี้ห้ามอยู่ในที่โล่งแจ้งหรือระเบียงดาดฟ้า เพราะลูกเห็บจะตกใส่ได้ อันตรายมากๆเลยล่ะ
ไปขึ้นรถลุงก่อนเร็ว
ลุงชิดมาช่วยพวกเราแล้ว
อย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้ ไปไปไป ขึ้นรถลุง แล้วไปหลบที่บ้านลุงก่อนเถอะ แล้วเดี๋ยวเย็นๆลุงขับรถไปส่งที่บ้านเอง
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากๆนะครับลุงชิดที่ช่วยพวกเราไว้
โชคดีมากเลย ลุงก็เพิ่งขับรถออกมาจากโรงพยาบาล ลุงยังทักแม่อิงฟ้าอยู่เลย ตอนที่ลูกเห็บตก ลุงก็จอดรถหลบที่ใต้อาคาร พอลูกเห็บหยุดตก ลุงก็รีบขับกลับบ้าน พอดีผ่านมาเห็นพวกเรา ลุงก็เลยรับมาด้วย
พวกเราก็เพิ่งมาจากโรงพยาบาล พอดีผมปวดท้องไปหาหมอ และเจอกับแม่อิงฟ้าเหมือนกันครับ
บังเอิญจริงๆ แล้วเป็นอะไรมากไหม
ไม่เป็นอะไรมากครับ
ดีแล้ว เออ จำไว้นะ เวลาเกิดลูกเห็บตกแบบนี้ เด็กๆต้องห้ามออกไปเล่นลูกเห็บเด็ดขาด และต้องหลบในที่ปลอดภัย ต้องปิดประตูหน้าต่างให้สนิทเลย ถอดปลั๊ก ไม่ใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เพราะก่อนที่จะมีลูกเห็บตกน่ะ มันก็จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่าก่อน เราจึงต้องอยู่ให้ห่างจากวัตถุที่เป็นสื่อนำไฟฟ้า และไม่ใส่เครื่องประดับอย่างทองคำทองแดงหรือเครื่องเงินด้วยนะ
พวกเราเพิ่งเคยเจอลูกเห็บตกครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ลูกเห็บตกมันอันตรายแค่ไหนเหรอคะลุงชิด
อันตรายนะเด็กๆ เพราะว่าลูกเห็บ มันเป็นก้อนน้ำแข็งที่ตกลงมาจากฟากฟ้ายังไงล่ะแล้วลูกเห็บก็มักจะมาพร้อมกับฝนฟ้าคะนองที่ลมพัดรุนแรงมากนี่ละคือความอันตรายของมัน ลมที่พัดรุนแรงทำให้บ้านเรือนหรือหลังคาบ้านเสียหาย ต้นไม้หักพังได้ถ้าลูกเห็บโดนหัวของเราก็จะทำให้หัวแตกได้เลยนะ
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เกิดลูกเห็บตกเหรอครับลุง
ลูกเห็บตกไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งที่มีพายุฝนฟ้าคะนองหรอกนะในประเทศไทย ลูกเห็บมักจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองในฤดูร้อนช่วงเดือนมีนาคม จนถึงเดือนพฤษภาคมและส่วนใหญ่เกิดบ่อยทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง
แล้วลูกเห็บเนี่ยเราจับได้ไหมคะ
จับได้
จับได้แต่กินไม่ได้ชัวร์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องต่อให้ลูกเห็บมีลักษณะคล้ายน้ำแข็ง แต่กระบวนการเกิดลูกเห็บที่เกิดขึ้นบนก้อนเมฆ ต้องเจอทั้งละอองฝุ่นและควันต่างๆที่เป็นมลพิษ ลูกเห็บจึงมีการเจือปนของมลพิษมากมายกินไม่ได้เด็ดขาด
แล้วลูกเห็บมันเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอ DLTV
แหม รอมานานว่าเมื่อไหร่จะมีใครถามสักที โอเค ค้นหาข้อมูลเดี๋ยวนี้แหละ พลังแห่งความคิด ตามข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาและศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติบอกว่า ลูกเห็บเกิดจากการที่หยดน้ำหรือผลึกน้ำแข็งในเมฆคิวมูโลนิมบัส ถูกพัดวนกลับขึ้นไปในระดับที่สูง และมีอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียสทำให้หยดน้ำเกิดการแข็งตัว เปลี่ยนสถานะของแข็งแล้วถูกพัดวนขึ้นลงในเมฆจนเกิดการพอกตัวมีขนาดใหญ่ขึ้น จากนั้นจะตกลงมา ถ้าน้ำหนักไม่มากพอ จะถูกพัดวนกลับขึ้นไปอีก จนเกิดการพอกตัวของน้ำแข็งเป็นชั้นๆ เช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนก้อนน้ำแข็งมีขนาดใหญ่ขึ้น เมื่ออากาศไม่สามารถพยุงรับน้ำหนักไว้ได้ ก็จะตกลงสู่พื้นดิน ในลักษณะเป็นก้อนน้ำแข็ง เรียกว่าลูกเห็บยังไงล่ะ
กระบวนการซับซ้อนมาก แล้วเราก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ แล้วเราจะเตรียมตัวรับมือได้ยังไงล่ะ
เราต้องติดตามข่าวและคำเตือนลักษณะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ตรวจเช็คตัวบ้านให้แข็งแรงมั่นคง ทนทาน ต่อพายุลูกเห็บได้ ตรวจเช็คความเรียบร้อยบริเวณบ้าน ทั้งสายไฟในบ้าน นอกบ้าน ตัดต้นไม้หรือกิ่งไม้ เก็บของไว้ในที่ต่ำ เพราะอาจหล่นแตกหักเสียหายได้ จัดเตรียมของใช้ที่จำเป็นต่างๆ รวมถึงเบอร์ติดต่อกรณีต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินไว้ให้พร้อมด้วย แต่ถ้าอยากค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพายุลูกเห็บ เข้าไปได้เลยที่เว็บไซต์ ดี แอล ที วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือกรมอุตุนิยมวิทยา หรือศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็ได้นะ
ลุงชิดคะ ประเทศไทยเคยเกิดลูกเห็บตกที่รุนแรงบ้างไหมคะ
เท่าที่ลุงจำได้นะ เห็นในข่าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพายุฤดูร้อน เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าผ่า และมีคำเตือนว่าจะมีลูกเห็บตกด้วยที่จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดชัยภูมิ แต่สุดท้ายกลับไม่มีลูกเห็บตกนะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นได้ล่ะครับ
ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่สิบที่ท่านทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการฝนหลวง โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อป้องกันบรรเทาความรุนแรงของพายุลูกเห็บและยังสร้างความอุดมสมบูรณ์ในการเพิ่มปริมาณน้ำฝนในพื้นที่ปฏิบัติการอีกด้วยเหตุการณ์ในครั้งนั้นจึงได้รับการป้องกันและบรรเทาความรุนแรงจากกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้นำเครื่องบินคิงแอร์บินที่ความสูง สองหมื่นหนึ่งพัน ฟุตบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยใช้พลุสารดูดความชื้นยิงเข้ากลุ่มเมฆที่จะพัฒนาตัวเป็นลูกเห็บให้สลายไปหลังจากปฏิบัติการพบว่าทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณจังหวัดชัยภูมิจังหวัดกาฬสินธุ์โดยไม่พบรายงานลูกเห็บตกในพื้นที่ช่วงหลังปฏิบัติการน่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ปฏิบัติการฝนหลวงหยุดพายุลูกเห็บได้ด้วย
ใช่แล้ว พอพายุผ่านพ้นไป ชาวบ้านเองก็ตรวจสอบตัวบ้านสายไฟเสาไฟท่อประปาแก๊สว่าต้องซ่อมแซมไหมเก็บเคลียร์ต้นไม้กิ่งไม้หัก ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านทันทีและก็นำส่งผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาล
ฟังลุงชิดเล่าเพลินเลย
ลุงว่าเดี๋ยวลุงโทรไปหาแม่อิงฟ้ากับแม่ปกป้องว่าเดี๋ยวลุงขับรถไปส่งที่บ้านเองป่านนี้คงเป็นห่วงแย่แล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
ลูกเห็บเกิดจากหยดน้ำหรือผลึกน้ำแข็งในเมฆฝนฟ้าคะนองถูกพัดวนกลับขึ้นไปในระดับที่สูงและมีอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียสหลายครั้งจนกลายเป็นก้อนน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและตกลงสู่พื้นดินในลักษณะเป็นก้อนน้ำแข็งเรียกว่าลูกเห็บมักเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเดือนพฤษภาคม
ส่วนใหญ่เกิดบ่อยบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง
เวลาเกิดลูกเห็บตกห้ามออกไปเล่นและกินลูกเห็บเด็ดขาดและต้องติดตามข่าวและคำเตือนลักษณะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพื่อความปลอดภัย เข้าไปเลยเดี๋ยวมา
พ่อสู้สู้
เป็นประตูหรือเปล่าเอาละครับโก
พ่อยิงเข้าประตูไปแล้ว
ฟ้าฝนอย่าเพิ่งตกเลยนะกลัวว่าจะมีพายุงวงช้างน่ะสิ
พายุงวงช้างมันคืออะไรเหรอ DLTV ไม่เห็นเคยได้ยินเลย